สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะไปเข้าป่านะคะ จะไปเข้าป่ากับพี่หมู่บวยแล้วก็ป้านกค่ะ ตอนนี้กำลังรอป้านกอยู่นะคะ ป้านกยังไม่เสร็จ
<laughs>
เข้าป่ามาแล้วนะคะทุกคน ดูหน่อฤดูนี้ค่ะ เป็นหน่อที่แบบ หาหน่อใหญ่ๆ ไม่ได้แล้วนะคะ เฮ้ย ข้างล่างจะเป็นน้ำตกนะคะทุกคน ลึกลงไปเลยค่ะ เป็นน้ำตกนะคะ เราอยู่บนยอดน้ำตก คือแบบข้างล่างนู่นนะคะ น้ำลงไปนะคะ นี่นะคะ แบบก้อนหินใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างค่ะ ข้างล่างคือแบบลึกมากเลยนะคะทุกคน ลึกแบบ ตกลงไปนี่ไม่ตายก็พิการนะคะ เดี๋ยวมื้อหน่อจะขึ้นไปหาพี่หมู่บวยกับป้านกก่อนนะคะ ว้า บางไอ้เดี๋ยวอ่านกัน ดูหน่อไม้ค่ะทุกคน ใหญ่มากๆเลยค่ะ เท่าตะเกียบนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อไม้ฤดูนี้นะคะ ของป้านก ได้สูงกว่าตัวเราอีกนะคะ เนี่ย ได้สูง หน่อฤดูนี้อร่อยนะคะทุกคน หน่อฤดูนี้ความขมจะน้อย ความอร่อยเยอะค่ะ เห็นหน่อไม้แล้วคิดถึงเมนูนี้ค่ะ น้ำพริกปลาร้านะคะ ไว้จิ้ม
อร่อยสุด
ๆ อร่อยสุดๆ ป้านกใส่ถุงมือแล้วนะคะ เตรียมตัวจะไปขุดปูแล้วค่ะ ทุกคน ขุดปูมันต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะโอ้โห เวลาปูหนีบมือนี่คือแบบ
เจ็บมากๆเลย
คือแบบหนีบมือนี่คือแบบเรียกใครช่วยก็ไม่มีใครช่วยนะคะ เพราะมันอยู่ในรูน่ะ ก็ไม่มีใครช่วยเราได้อะค่ะ เราต้องช่วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ถุงมือ เนี่ยค่ะ ใส่ข้าวไว้แล้วก็แขวนไว้บนต้นไม้นะคะ เราจะแขวนไว้ที่นี่นะคะ แกง ดูแกงเราค่ะ แกงเรา ข้าวเรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน่อเรานะคะ เราก็จะแขวนไว้ที่นี่ พี่หมูบวยก็จะใช้ไอ้เนี่ยค่ะ ใบไม้สักห่อหน่อไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปขุดปูแล้วมันเปื้อนนะคะ ทุกคน ขุดปูนี่คือสกปรกมากๆเลย เพราะฉะนั้นแยกหน่อไว้ค่ะ แซงครีม แม่ไปช้ากูคือเยอะเนี่ย เอา ได้แล้วค่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว นี่นะคะ ปู ดูท่าเบาอันชุยพี่หมู่บวยนะคะ <laughs> นอนได้ก็นอนนะคะ นี่คือการขุดปูนะคะ ล้วงสุดแขนแล้วยังไม่ถึงนะคะ ดูค่ะ
เนาะ พร้อมแบบเจนจองเด้อ
เถ่ายาวเหรอ
เท้าไปอยู่เอง
เออ
เป่าละไป เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ
คือแบบทุกคน ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ปูนี่คือแบบรูอย่างกับ อย่างกับฝังเสาเข็มบ้านนะคะ เสาเข็มนะ เสาเอกเสาโทเลยนะคะ คือแบบขุดแบบลึกมากยังไม่เจอตัวปูเลยนะคะ พี่หมู่บวยนอนแล้วยังไม่ถึงเลยค่ะ เหนื่อยเปล่าๆนะคะทุกคน ดูรูเขาค่ะ คือแบบ โอ้โห คือแบบ
นอนหลับสบายสบายเนี่ย ยังไม่เจอเลย
ปูที่ได้นะคะ ตัวเดียวค่ะ พี่หมูบวยหนีไปแล้ว <laughs> พี่หมูบวยยังไม่ได้สักตัว ทุกคนมันอากาศหนาว แล้วปูมันก็คือแบบ จะไปเข้าเฝ้ายมทูตยมบาลแล้วนะคะ ขุดแบบ เอาหัวมุดเข้าไปได้จะมุดเข้าไปแล้วค่ะ
พี่หมูบวยไม่อยากกินแล้ว
มันเหนื่อยนะทุกคน ไม่อยากกินแล้ว เออ มึงแก นั่งรอป้านกนะคะ ป้านกนี่ช้ามากเลย ไม่รู้หาอะไรนะคะ หนีไปไปจริงมึงแก
ได้สิ ได้เท่าไหร่
เยอะ
เยอะกะ
มีทุกอย่าง มีแล้วก็ใส่
ขอดูหน่อยดิ
ได้หน่อไม้ใหม่แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ ทุกคน ป้านกได้ปลานะคะ
โอ้ปลานี่กินแล้วอ่ะ
ป้านกได้ปลาค่ะ แล้วก็ปูนะคะป้านกได้ปูเยอะมากเลยค่ะ เนี่ย
นี่ก็อ่ะ
ตัวเดียว
มาทางอะไรอ่ะ ฮะ
ปล่อยพูเจอ
ได้ตัวเดียว ดูคนที่เขามาทีหลังนะคะ เขาได้เยอะมากเลยค่ะ 4-5 ตัว แล้วก็มีปลาด้วย
อ่ะเอาเยี่ยมแล้ว
ตบปลาลูนะคะทุกคน
เชียร์กูเลย
ช่างกูตลอด ต้องปลาลาว ต้องปลาลาวนี่ปลาหมูนะคะ ทุกคน
ปลาหมู
ปลาหมูป้านกได้ปลาหมูด้วยหมูหน่อได้ปูตัวเดียว ดูสภาพถุงมือ
แม่กะยี่ทำไมใช้ถุงมือเจ๊
ป้านกอันใหม่นะคะ ล้วงลงไปนี่จะถึงนรกแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบ ยมมันทุกยมบันหนาวหมดแล้ว ยังไม่เจอตัวปูคือแบบสุดยอดมากเลย นี่เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนถุงมือใหม่
พี่เทิดได้กี่ปลาหมูแล้วอย่าไม่อยากกินแล้ว ดูแล้วน่าสงสารมาก
พี่หมูหาไม่ได้ก็เป็นคนใจบุญนะคะ สงสารปลาไม่หาแล้ว
ว่าจะเอายาดมนะ
เอาหยวกกล้วยนะคะ เอาไปจิ้มน้ำพริกดำค่ะ อร่อยจริงๆเลย
มาพัดหัวหรือเปล่า มากันทุก เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะพ่อ ฮะ มันก็เนี่ยนี่มากัดทุกขาเกะ เข้ามาละ เออบอกว่าแล้ว
พี่หมูเวยมีอารมณ์นะคะทุกคน
ดูเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อยู่บ้านดอยนี่ทางอาหารกินนี่มายำมาก
ใกล้จะถึงรังตัวเยี่ย
อันนี้เขาเอาไปทำอันนี้นะคะ ที่มันเป็นหนามๆเนี่ย ไอหลังคากระท่อมนะคะ โชว์โชว์โชว์โอ้โห
ใกล้จะเสียไปแล้ว
ปลีกล้วยป่าค่ะ คือแบบใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะคะ เสียวหนามอันนี้มากเลยค่ะทุกคน เขาสานแล้วก็เอาไปทำอันนี้นะคะ หลังคากระท่อมนะคะ พี่หมู่บวยที่อังตะซีคามินดู
ของดอยนี่มาเรียกว่าจะพิคามีดู
ตะซีคามินดูนะคะ คนเมืองเขาเรียกว่า ใบบัวบกหรือเปล่านะคะ
ใบบัวบัว
เนาะ ใบบัวบก เอาไปจิ้มน้ำพริกค่ะทุกคน
อร่อยมะมะ
<laughs> อร่อยมากๆ
เนี่ย เปลี่ยนแล้วไปแล้ว
คนมีแล้วคนสั่งก็ หมูนะจ๊ะ
เออแต่ว่านะ
เอาเป็นเน่าหมูแล้ว
อ๋อ
โอ้เหมือนตุ๊ต่างร้านน้ำยาขนมจีนเนาะ
บ้านโอ้ย
อ่อนๆแบบโอ้คิดถึงน้ำยาขนมจีนมากเลยค่ะ เด็กๆกูแวะมาทานดีคอยเนาะ
เออเอามากันดีกว่านะ
มันกันดีกว่าจ้ะ
เป็นหมายเลยพ่อพี่เหรอ มีอันนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ
ถ้าเตะเด้อ
ชะเซค่ะทุกคน เอาไว้ซักผ้านะคะ คนสมัยก่อนเขาเอาไว้ซักผ้านะคะ มะคันดีคอยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยนะคะเนี่ย เอาไว้แช่น้ำแล้วก็เอาไว้ซักผ้าสะอาดมากเลยนะคะ มันจะสะอาดแต่ว่า มันจะไม่ค่อยหอม เนี่ยค่ะ สมัยก่อนเขาเอาไว้ซักผ้านะคะ บางคนเขาเอาไม้สระหัวด้วยค่ะ มะคำดีคอย
ดูผู้ใจ ดู
มันกำลังลงนะคะ ช่วงนี้ เยอะมากนะคะ เต็มพื้นเลย นี่ ไม่ได้เอาถุงมานะคะ ถ้าเอาถุงมาจะใส่ถุงแล้วก็เอากลับบ้านนะคะ แต่อันนี้ยังไม่เก็บนะคะ เดี๋ยวรอว่างๆแล้วเราค่อยมาเก็บเนาะ ใส่ไว้ที่เดิม เราจะกลับกันแล้วนะคะ นี่บะแบงที่ชื่อน้ำใบแม่บอก พี่หมู่บวยไม่ได้สักตัวเลยนะคะ ปู ป้านกได้แปดตัว แปดตัวนะคะ มันหน่อได้หกตัวค่ะ
พี่หมู่บวยได้ไม่เอาแล้ว มาเป็นบะ
บุญตะกบปัวอ้อมีเหรอ อ้อมีเอาที่ยาแล้ว
เขียนหนังสอง
กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะกลับแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะ ได้ เนี่ยค่ะ ได้หน่อไม้แล้วก็หยวกกล้วย แล้วก็เนี่ยค่ะ ใบบัวบก ปลีกล้วย แล้วก็ปูนะคะ หนัก
ปูปลา ปูปลา
หนักเหมือนกันนะคะ ช่วยมาที เราได้ผัก ได้ปู ได้ทุกอย่างครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปทำอะไร แล้วก็จะพาไปที่ไหน บวยไปไหน
ไปเก็บพริก
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> พูดถึงพริกแล้วเหนื่อยเลยนะคะ ไปเก็บพริกอีกแล้ว คือแบบเดือนนี้ทั้งเดือนจะไม่ได้พักแล้วค่ะ ต้องเก็บพริกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็คือ อันนี้คือ เราอาจจะเรียกว่าเป็นวันพักผ่อนนะคะ แต่จริงๆไม่ได้พักนะคะ แต่มันก็คือแบบหนีจากสวนพริกมาเที่ยวป่าบ้างค่ะ ไปเก็บพริกเนาะ <laughs> น่าเบื่อมากเลยพูดถึงพริกแล้ว คือแบบเดือนนี้ทั้งเดือน ก็จะกลับแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ